คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูคอนเทนต์ของวิลเลียน พ็อพพ์กันต่อนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยกับวินเลียน พ็อพพ์ถึงเรื่องประตูที่เจ้าตัวประทับใจที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมารวมไปถึงความฟิตนะฮะเพราะว่าไปเสียเวลากับการกักตัวที่สเตทโคโรทีนสิบสี่ วันตอนนี้ความฟิตของเจ้าตัวดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยล่ะครับเรียกว่าใกล้เคียงกับเพื่อนๆภายในทีมแล้วล่ะครับยิ่งตอนนี้ไทยลีกเลื่อนออกไปอีกประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยจะทำให้ทั้งลูคัสโฮชารวมไปถึงวิลเลียมพอฟนะน่าจะพร้อมสำหรับโปรแกรมไทยลีกที่จะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกันยายนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับวิลเลียมพอฟกันต่อนะฮะแอดก็ได้ถามวิลเลียมพอฟไปถึงเรื่องที่สโมสรเมืองทองของเราในซีซั่นนี้ให้โอกาสนักเตะอะคาเดมี่ให้นักเตะเยาวชนใน First Team เพิ่มมากขึ้นเจ้าตัวรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นตามมาดูคอนเทนต์ของวิลเลียมพอฟกันต่อดีกว่าครับ
How do you feel about the young player of our group? Because we have a lot in our group.
No, this is important for club. Uh, I think uh, now we need the training. Yeah? We need training because have, uh, we need the experience. Uh, old players need to give uh, help, uh, help for, for young players. But uh, for me, it's, it's special, huh? Because one time in my life, I'm same situation. Huh? I, I give my, my, my sport and, and hope for, for players in preparing very good moment.
Uh, if without football in your life lifestyle, even in Thai or in Brazil, like if you not go to football, you stay with your family, go do something another, and like your lifestyle.
I stay with my family. I like this. Uh, now no have many options here, but uh, I like every time I stay with my family. This is my style. Enjoy with my, my son and my daughter. But this every time <laughs> I go outside, uh, I, uh, my, my, my son and my daughter like a bicycle.
Uh,
<laughs> I, I like this moment and enjoy now. Have only this.
okay.
<laughs>
What you like the the most in Muangthong, like this area?
Yes, I like every time go shopping, huh?
<laughs>
Because have a place for my kids,
Yeah, yeah.
my wife enjoy. Huh? <laughs> But uh, I think shopping, shopping.
แอดเห็นคอมเมนต์ของแฟนคลับเมืองทองของเราหลายต่อหลายคนเลยนะครับที่อยากจะให้สัมภาษณ์ลูคัสโฮชานะฮะรวมไปถึงซาดอร์นะครับก็ต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งละครับลูคัสเองภาษาอังกฤษยังไม่ได้แข็งแรงเท่ากับวิลเลียมพอฟนะครับส่วนซาดอร์เองนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นก็ตามทีนะครับแต่ถ้าจะให้สื่อสารเป็นประโยคยาวๆเนี่ยเจ้าตัวคงยังไม่ถนัดแน่นอนก็ให้เวลาทั้งลูคัสแล้วก็ซาดอร์นี่ครับได้เรียนรู้ ใช้ภาษาอังกฤษให้คล่องมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจับทั้งคู่มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีบางส่วนคอมเมนต์อยากให้แอดสัมภาษณ์เจสซี่เคอร์เรนนะฮะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวใกล้ๆไทยลีกจะเริ่มสตาร์ท เดี๋ยวได้สัมภาษณ์เจสซี่อย่างแน่นอนล่ะครับคุณผู้ชม อ่ะ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยกันแล้วกันนะครับ